อาสองรอบเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเบ์ดเบิร์ดเบิร์ร์บิร์ดิร์์ดิร์์เดิร์ดเบิริดเบิร์ดเบเบิร์ดเดเ์ดเบิร์ดเบิเบิร์ดเดเ์ดเบิร์ดเบิร์ดเบิดเบิร์ดเบิร์ดเบเบิร์ดเดเ์ดเบิร์ดเบเดเบิรเดเบิร์ดเบิร์เบิร์ดร์

เฮ้ยดูเบยพูตันเันดินไม่หันเ่าเป่าฟันไม่ส้ายเองแล้วจะไปยืไหนขอให้แม่คิดจนอยู่ดีมีสุขนอะไปนให้แม่ก่อนจุมแม่จูแม่จูแม่ก่อนจ่แม่ก่อนจุ่แม่จุ่อแมจุแม่จ่อแจุแม่จ่อแจ ลก okay. okay. ักลักโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดนบ๊ายบายบ๊ายบายก้องกว่าบ๊ายบายเลยมาทำอะไรกันเนี่ย